อานโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้เพื่อนนายอยากได้ชุดมัมมี่เราเหรอ ได้จัดให้อัพเลย เดี๋ยวตอนนี้เราลง
สวัสดี
ไมต้าพาวเวอร์ดีปะ
ครับ
สวัสดีครับน้อง
Big
คือ
ชาย
ช
ผมก็อยากลง
แหลง
ายครับผมพี่สวัสดีครับ
ไอ้เมืองกลางนั่นอยู่นะ คนมันลง ดีอะ ไม่มีคนเลยครับ สักคน ไม่มีคนเลยจ้า ไม่มีตลอดอะลงมา สกาเปอร์นี้ ไม่มีจริง มองฟ้าก็ไม่มี บอทชั้น บอทชั้น เพื่อน ขอ ถือว่าขอ UMP สวยมากนะครับ มีคนนะ แต่ผมไม่เห็นนะครับ เขาอยู่ไหน มันมีรถอ่ะ ผมไม่มีคงมีของเลย
Watch out!
ผมรีบขับหาเลย ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับ อ๋อ มันอยู่ตรงนั้นอะ ไกลๆปะ จะเอาเน็ตเช็ค ไม่มีคนจริงอะ ไม่ไปไหนไม่รู้นะครับ มีแต่รถ เอ้ย นั่นไงคน จะไปเอามอไซค์เหรอนาย นายจะไปเอามอไซค์เหรอ ไม่ได้นะ เราจองนะมอไซค์อะ ไม่มีคนจริงครับ
ลุยกันเลย
ผมไปกันดีกว่า MPDPS ว่ะ ไม่เล่นตอนเนี้ย ดูว่าเล่นดีวะ เล่นก็ดี เล่น DP คู่ DPS นะครับ ตอนนี้ โคตรจน เหลือ 40 คนแล้วนะ วงแรกเพิ่งแบบจะบีบ ไปลงไหนกันเยอะแยะ ด้านซ้ายเหมือนจะมีคน นั่นไง มันชื่อมวย มวย มวยอะไรไม่รู้อะ ขอดูหน่อยดิ โหดหรือเปล่า เรียบร้อย มัมมี่ด้วยวะ ชุดเราวะเนี่ย ตัวเนี้ย ชุดเราปะ ไม่ใช่ครับ โอ้โห มีปืนดีครับ ปืนอัก มันได้มาจากเมืองนั้นแน่เลย เราได้ชุดมัมมี่คือละ
Watch out!
เฮ้ย คนเหรอ
Marked a location.
มีวะ มี buggy ผมเห็นแต่ buggy ตอนนี้
Marked a location.
น่าจะมีคนนะฮะ เฮ้ย นี่ไง ชั้น2บ้าน พี่มันเลยเพื่อน ออปชั่นก่อนเลยจ้า เดี๋ยวง้างเนี่ยใส่บ้านครับ เฮ้ย ด้านซ้ายก็มี เอาฟางมาตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย ดีมันยิงไม่โดน เอ้ย นายจะซ้ำอย่างเดียวเลยอ่ะ ลูกซ้ำปะเนี่ยคนเนี้ย ซ้ายนะครับตัวหนึ่ง กะซ้ำอย่างเดียวเลยวะตัวเนี้ย เรามีลูกซองนะแค่นั้นแหละ ชุบได้ปะชุบได้น่า
Watch out!
โอ้โหเล็งไม่โดนเกือบไป โหพวกนี้อย่างฟูอ่ะดูดิ มีเกาะ3ด้วยอุ้ยอุ้ย ปืนลั่น ไม่เจอคนเลยนะครับขับจนเหลือ10กว่าคน เก็บแรงกันเหรอพวกเนี้ย แล้วก็เจอแต่บอทนะไม่มีอะไรเลยอะไม่มีคนเลยตอนนี้ เจอแค่ตอนต้นเกมนะครับ3คน4คน ที่เหลือบอท
Watch out!
มีคนยิง flare กันตรงเนี้ยแต่ผมไม่รู้อยู่ไหนอ๋อน่ะขวา2ตัว น่าจะครบตี้อยู่นะตี้นี้ เดี๋ยวผมขับออกไกลๆหน่อยนะครับ เขาไม่ยิงเราด้วยนะผมไม่รู้ทำไม เดี๋ยวลองวัดเชิงคมหน่อยครับขอวัดคมหน่อย
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ร้อยน็อกหมด อ๋อนี่ไงตี้เจ้าของเครื่อง เหลือข้างล่างนะครับ รอรีเฟก เสียข้างหน้าเนี่ย อ๋อเรียบร้อยเจอเพื่อนผมยิง
Awesome.
BL BL สวยงามพระราม9ขึ้น มากลางวงแล้วนะไม่มีคนเลยนะครับเหลือตั้ง10กว่าคน เฮ้ยคนปะ เฮ้ย ได้ยิงได้ไงเนี่ย
Watch out!
มันมีรถว่ะมาจากไหนอะคันนี้ มีคนเหรอ มีแต่รถคนอยู่ไหน นอนอยู่แน่เลยผมว่ามันต้องรอฉกผมแน่ มันอยู่ตรงไหนสักที่นั่นแหละตรงรถอ่ะ นี่ไงเอ้ย โอ้โห เกือบไป
Watch out!
แหม มันนอนแอบนอนเนียน นอนแอบนอนเนียนนะนายอ่ะ
ลุยกันเลย
ซ้ำเลยเพื่อน ไม่ไหวแล้วตัวเนี้ย ขอกระทะฟาดหัวสักที มันน่าจะมีเพื่อนนะสองตัว สองตัวสามตัว
Watch out!
ผมว่าน่าจะสอง มันมีรถมา เฮ้ยมีคนอาจารย์ กูเลยเพื่อนมาแล้วเนี่ย
Watch out!
หลังต้นไม้ เฮ้ยมาเห็นเราปะเนี่ย ตรงแดนยิงได้ปะ มันยิงใครวะเดี๋ยววิ่งไปเอานะครับ เฮ้ยนี่ไงตัวที่มาเอามามี่ผมไปอะ
Help!
ME เอ้า
Watch out!
โดน99ยิงน็อก ตัวหน้าเราเนี่ย น็อกหนึ่ง
Marked a location.
เรียบร้อย
Watch out!
เนี่ยตัวที่ขโมยชุดมัมมี่เราเอ้ยไม่ใช่ขโมยเราให้ เอ้าเหลือ
Watch out!
เอ้าเหลือ41เอ้า ชิบหายแล้ว เหลือ41เหรอ แป๊บนึง4ตัวจริงดิ เดี๋ยวขอใช้สมาธิแป๊บนึงนะครับเอาสโมกปลาปิดรอบๆก่อนนะบังวิสัยทัศน์เขานะครับ
ทุกคนรวมตัว
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน โอ้แม่งระเบิดซ้ำเพื่อนก่อนเลยอะ นี่ไงเจอละ ล็อกหนึ่ง เหลืออีก3ล็อกสอง ตัวซ้ายชุบ เดี๋ยวเน็ตไปขวาเลย เดี๋ยวมันวิ่งออกแน่ โอเค ซ้ายมาปะ ชุบกันเสร็จแล้วซ้าย ตรงรถอะ หัวแตก โอ้ชิต my god เกือบตาย
We're the best.
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณครับ